อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ มือขวาคล็อปอวยฟาบินโญ่เป็นแข้งพ่อพระประจำทีมตัวจริง เปปินลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ยกย่องฟาบินโญ่ แข้งตัวรับอเนกประสงค์ว่าประโยชน์ที่มีต่อสโมสรนั้นสุดจะล้นเหลืออีกทั้งทัศนคติในการเล่นก็ปราศจากความเห็นแก่ตัวอย่างสิ้นเชิง ฟาบินโญ่ตำแหน่งถนัดของเขาก็คือมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งหน้าแผงกองหลังแต่เมื่อทีมเผชิญปัญหาขาดแคลนตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางดาวเตะชาวบราซิเลียนก็ไม่มีการอิดออดถอยตำแหน่งของตัวเองลงมาเล่นช่วยขัดตาทัพได้ในทันที กระทั่งตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กเริ่มนิ่งแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จึงกลับมายืนตำแหน่งเบอร์ หก ในระบบ สี่ สาม สาม อีกครั้งซึ่งมือขวาของเจอเก้นคล็อปอย่างเปปินลินเดอร์ได้ชื่นชมทัศนคติของฟาบินโญ่แบบไม่ขาดปาก เกี่ยวกับฟาบินโญ่นั้นสิ่งที่ผมต้องการจะพูดถึงก็คือเขาเป็นนักเตะประเภทเกื้อหนุนให้คนข้างเคียงสร้างผลงานได้ดีขึ้น มันเป็นเรื่องยากที่จะหาผู้เล่นที่มีความสามารถด้านปิดทองหลังพระแบบนี้ ลินเดอร์กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร วงการลูกหนังโลกทุกวันนี้เหลือคนแบบนี้เพียงแค่หยิบมือเท่านั้น ยกตัวอย่างเรื่องที่ว่าเขาคือนักเตะที่เกิดมาเพื่อหยุดการโต้กลับของคู่แข่งเพราะโดยส่วนใหญ่ต้องตัดจังหวะด้วยการทำฟาวล์ หมอนั่นให้ความสำคัญกับทีมก่อนตัวเองเสมอ อันที่จริงแล้วผู้เล่นชาวบราซิเลียนของพวกเรามีทัศนคติเช่นนี้ไม่มีใครเหมือนพวกเขาทุกคนรักกวนแซมบ้าของหงแดง การมีฟาบินโญ่นอกจากคุณภาพฝีเท้ายังแถมเรื่องนักเตะที่คิดแต่จะทำผลงานให้ทีมดีขึ้นไม่เสียเวลาติดทิฐิ เป็นผู้เล่นที่ทำเพื่อทีมของแท้โชคดีที่ลิเวอร์พูลมีกองกลางแบบนั้นถึงสามคนทั้งเขาแฮนเดอร์สันและไวนาดุม เปรียบเทียบเหมือนการเล่นหมากรุกเมื่อพวกเรามีกองกลางแบบนั้นสองคนเหมือนกับคุณมีควีนสองหมากหากควีนโดนกินก็เท่ากับกระดานนั้นแพ้เพราะประโยชน์คือการใช้ป้องกันเวลาโดนรุกนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเลงหมากรุกจะยอมแพ้เมื่อโดนกินควีน คุณจำเป็นจะต้องมีสองคนเพื่อคอยประคองทรงเกมเอาไว้กุมความได้เปรียบโดยไม่ต้องครองบอลแล้วนั่นก็คือนักเตะแบบที่พวกเราตามหา เปปินลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ชากิลี่คอนเฟิร์มซิมิกาสจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในฐานะแข้งลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เซอร์ดันชากิลี่ปีกจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลยืนยันว่าเพื่อนซี้ต่างวัยอย่างคอสตาซิมิกาสนั้นจะเติบโตขึ้นเป็นแบ็กซ้ายผู้มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในฐานะแข้งหงแดงรออยู่อย่างแน่นอน การที่ลิเวอร์พูลนั้นมีนักเตะอย่างคอสตาสซิมิกาสอยู่ในทีม ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ อันดับแรกก็คือ คาแรคเตอร์ของเขายอดเยี่ยมแบบเหลือเชื่อ แถมยังเป็นคนที่นิสัยดีสุดๆอีกด้วย ชากิลี่กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ซิมิกาสเป็นคนที่ตลกมาก มองโลกในแง่บวก มีความสุขและหัวเราะได้กับทุกสิ่งรอบตัว ผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่ามันช่วยทำให้คนรอบข้างอารมณ์ดีไปด้วย และตอนนี้พวกเราสองคนก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปเรียบร้อยแล้ว ผมพยายามที่จะช่วยเหลือซิมิกาสทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควร แต่ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพระดับสูง ผ่านการฝึกซ้อมในทุกๆวัน แถมพอเพื่อนร่วมทีมกลับบ้านกันหมดแล้ว เขายังเข้ายิมไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อต่อคนเดียวอีกด้วย หวังว่าเขาจะค้นพบจังหวะการเล่นของตัวเอง ที่เข้ากันได้กับฟุตบอลอังกฤษและเข้ากันได้กับทีมลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ เพราะถ้าหากวัดกันเฉพาะเรื่องของฝีเท้าแล้วล่ะก็ เขาก็เก่งไม่แพ้แบ็กซ้ายคนไหนที่ผมเคยเจอมาเลย ฉะนั้นถ้าหากเขาสามารถปรับตัวได้สำเร็จ ฟิตร่างกายจนแข็งแกร่งมากพอแล้วล่ะก็ ยังไงก็ต้องได้ลงเล่นแบบต่อเนื่องอย่างแน่นอน และเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของเราเองก็รู้เรื่องนี้เหมือนที่ผมรู้เป๊ะๆ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมตัวเขาถึงเลือกที่จะเซ็นสัญญากับซิมิกาสมาปั้นต่อด้วยตัวเอง เด็กคนนี้เป็นแข้งที่มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่อย่างแท้จริง เซอร์ดันชากิลี่ปีกจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ซินแคลร์ออกโรงเตือนทีมชาติฮอลแลนด์ห้ามฝืนเรียกฟานไดไปลุยศึกยูโรเด็ดขาด เทรเวอร์ซินแคลร์อดีตปีกของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงเตือนแฟรงค์เดอร์บัวผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์ว่าห้ามฝืนเร่งดึงตัวเวอร์จิลฟานไดกองหลังของลิเวอร์พูลไปลุยศึกฟุตบอลยูโรกลางปีนี้เด็ดขาด ผมสนับสนุนให้ลิเวอร์พูลหนักแน่นในจุดยืนของตัวเองเพราะผมเองก็เคยเจ็บหนักเหมือนกับฟานไดมาก่อนผมจึงรู้ดีว่ามันไม่สามารถจะหายกลับมาฟิตสมบูรณ์ได้จริงๆภายในระยะเวลาไม่ถึงปีหรอก ซินแคลร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ต สมัยที่ผมอยู่กับ Queen's Park Rangers ผมได้รับบาดเจ็บเข่าอย่างรุนแรงจนต้องพักนานถึงเก้าเดือนและในขณะที่มั่นใจว่าร่างกายนั้นฟื้นฟูกลับมาจนสมบูรณ์แล้วแต่พอลงเล่นเข้าจริงๆมันก็ไม่เป็นเช่นนั้นเลยแค่ลองเตะบอลแบบเต็มหลังเท้าครั้งเดียวก็ปวดแผลเดิมจนแทบจะน้ำตาไหล สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือจะต้องกลับไปได้รับบาดเจ็บแบบเดิมอีกครั้งแบบไร้กำหนดนี่แหละ แฟรงค์เดอบัวกับทีมแพทย์ของทีมชาติฮอลแลนด์จำเป็นจะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้กว่าใครเพื่อน คุณควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว เพราะถ้าหากร่างกายของฟานไดค์พังขึ้นมาจริงๆ เรื่องนี้อาจจะลากยาวจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ทุกคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลมานานมากพอจะรู้ว่าการรักษานักเตะให้หายขาดก่อนคือเรื่องที่สำคัญที่สุด จะต้องฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยจริงๆด้วย ไม่ใช่แค่พอกลับมาลงสนามได้เฉยๆ ฟานไดค์นั้นเป็นนักเตะระดับโลกที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ คุณภาพของเขาสามารถช่วยให้ทุกทีมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ในทันที ผมจึงเข้าใจว่าทำไมเดอบัวถึงอยากจะดึงตัวเขาไปติดทีมชาติขนาดนั้น แต่อะไรที่มันเร่งรีบเกินไปย่อมมีผลเสียเสมอ คงไม่มีใครอยากจะเห็นผู้เล่นดีๆต้องเจ็บหนักซ้ำซ้อนไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะ เทรเวอร์ซินแคร์ อดีตปีกของเรือใบสีฟ้าให้สัมภาษณ์ สื่อสเปนปูดข่าว ลิเวอร์พูลเตรียมดึงซัวเรสกลับสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง แฟนหงส์ว่าไง สื่อสเปนเผยข่าว หงส์แดงลิเวอร์พูลเล็งที่จะสอยตัวหลุยส์ซัวเรส หัวหอกดาวดังของแอตเลติโกมาดริดให้กลับไปร่วมก๊วนหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้ง ถึงแม้ว่านักเตะเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมตราหมีเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวหลุยส์ซัวเรส กองหน้าคนเก่งของแอตเลติโกมาดริด สโมสรดังในศึกลาลิก้าสเปน กลับมายังถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของฟิคาเซส สื่อชั้นนำของแดนกระทิงดุ หลุยส์ซัวเรสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยในวัย สามสิบสี่ ปี ย้ายจากบาร์เซโลนาไปร่วมก๊วนตราหมีแอตเลติโกมาดริดแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบเอ็ด นัด ทำไปได้ สิบเก้า ประตู โดยปัจจุบันซัวเรสเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นว่านตาเมโทรโปลิตาโนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าล่าสุดทางด้านของฟิคาเซสสื่อของสเปนได้ระบุว่า ลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้ตัวซัวเรสกลับมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากกุนซือเจอร์เก้นคล็อปต้องการจะเพิ่มตัวเลือกในแนวรุก เพราะกำลังพิจารณาที่จะปล่อยตัวดีวอกโอริกี้หัวหอกชาวเบลเยียมออกจากทีม สำหรับหลุยส์ซัวเรสนั้น เจ้าตัวเคยทำผลงานได้อย่างสุดยอดสมัยที่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ โดยทำไปได้ถึง แปดสิบสอง ประตู จากการลงเล่นรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นัด แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าข่าวที่ทีมของเราจะดึงตัวซัวเรสคืนทีมจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และคุณอยากจะได้หลุยส์ซัวเรสกลับมาร่วมทีมของเราหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วแอดมินคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวโคมลอยซะมากกว่า เพราะว่าด้วยสไตล์การซื้อตัวของเจอร์เก้นคล็อปนั้น เขาจะมุ่งเน้นไปที่นักเตะดาวรุ่งเพื่อเอามาปั้นเองซะมากกว่า ข่าวนี้จึงไม่น่าจะเป็นความจริงแต่อย่างใดครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ